สวัสดีทุกคน วันนี้พามาดูสวนป่า แบบฮกนะจ๊ะ แบบฮก เริ่มมาทำความสะอาดนะจ๊ะ คือตัดหญ้านะ มันจะเป็นป่าเห็บของเรา เราก็เลยต้องพยายามตัดหญ้าเอานะ ห้ามใส่สารเคมี ไม่ใส่ปุ๋ยแล้วก็ไม่ฉีดยาฆ่าหญ้า เราก็เลยมาทำการตัดหญ้าวันนี้วันที่ 9 กค 67 เป็นการ มาทำความสะอาดสวนครั้งแรก อันนี้คือต้นยางนานะ ที่เราพูนๆนี้ใส่ หญ้ารกมากเลยทุกคน ตัวนี้จะหญ้าขึ้นสวยมาก แต่ตัวนั้นมันเป็นดินทรายแบบทรายทราย <laughs> หญ้ามันก็ไม่ขึ้นนะทุกคน ท่านอุเทนกำลังตัดอยู่ตรงนู้นนะทุกคน เดี๋ยวก็จะเอา ที่ไป กบๆให้มัน เป็นปุ๋ยนะคะ ก็จะเป็นปุ๋ยอีกชนิดหนึ่งก็คือปุ๋ย ต้นไม้ ปุ๋ยธรรมชาติ น่าจะอีก 2-3 ปี เริ่มจะเห็นผล รอติดตามไปเรื่อยๆนะครับฝากติดตามกันด้วยนะคะ รัชชี่อีสานอินดี้ชีวิตดีๆ ไปเลย ว่าจะถ่ายให้ดูไผ่ด้วย แต่ว่ายังไม่ได้เข้าสวนไผ่นะวันนี้มาสวนป่ายางนาก่อน ต้นยางนาเราก็ต้นเล็กเพราะว่าเรากล้าเองนะ มันจะไม่ค่อยเห็นหรอกนะ เพราะว่า เรากล้าเอง เรา หาต้น เราเอามากล้าพันธุ์เองนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวเล็กอยู่ เนี่ยก็จะแค่นี้เอง ยังไม่ได้โตนะ ก็จะเป็นเท่านี้ทุกต้นเลยนะครับ ยาว เนื้อที่นี้ก็จะประมาณ3งานกว่าๆก็เกือบ1ไร่นะ เกือบๆอ่ะ นี่ฮะพื้นที่ของเรา นี่ยังตัดไม่เสร็จนะ อันนี้ก็ปลูกดอกกระเจียวป่าไว้นิดหน่อย พอได้ดูดีสีสัน ปลูกแซมๆ อันนี้ก็จะเป็นกอไผ่สั่งไผ่ได้กินหน่อแล้วนะ ได้กิน 2-3 รอบแล้ว มีร่มเงาต้นหนึ่งพอได้ร่มเงา คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ไปก่อนครับ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามกดไลค์ กด Subscribe ช่อง YouTube ใหม่ให้ด้วยนะคะ ช่อง รัชชี่สาวอีสานอินดี้ชีวิตดีๆนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย